คุณลีโอยังไงเกือบตกไปแล้วนะครับเมื่อกี้โดนคุณเอจิ้มลงไปกด signature ไปที่ขอบสนามอีกแล้วฮะยังรอดอยู่ฮะยังไงครับตอนนี้คุณเอขว้างอาวุธไปเปลี่ยนเป็น hammer อีกแล้วยังไงคุณลีโอกด signature ที่ขอบสนามไม่โดนนะตอนนี้ระหว่างหอกยังไงหอกกับหอกเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ดิหอกกับ hammer ฮะยังไงพยายามจะหาจังหวะเล่นแต่คุณลีโอเปิดก่อน combo ชุดใหญ่แล้วฟาดออกไปขอบสนามครับตอนนี้คุณเอยังกลับมาได้รอดักอยู่แล้วคุณลีโอแต่ว่า signature ไม่โดนแต่ยัง combo ได้อยู่แล้วก็ปาดออกไปเลยฮะเรียบร้อยนะฮะโอ้คุณโอเว่นทำ combo ได้สวยนะฮะเมื่อกี้กลับมาที่คุณลีโอนะฮะตอนนี้เป็น MVP ของเรานะฮะยังไงคุณอิมนะคุณลีโอยังไงคุณลีโอพยายามจะใช้ cannon ยังไง combo ชุดใหญ่เลยไหมยังไงแต่คุณโอเว่นบอกยังไม่ยอมง่ายๆฮะยังไงขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้นะฮะโอ้แต่คุณโอเว่นเลือดแดงมากแล้วฮะคุณลีโอกาจะปิดเกมด้วยหอกเลยไหมยังไงตอนนี้คุณโอเว่นไม่มีอาวุธนะฮะถือระเบิดปาไปยังไงปาไปหนึ่งทีไม่โดนแต่คุณลีโอเข้าไปฟาดหนึ่งทีแล้วปิดเกมด้วยมือเปล่าไหมยังอยู่นะฮะโอ้คุณโอเว่นขึ้นมาได้แต่ยังจับอาวุธไม่ได้คุณลีโอจับ cannon อีกแล้วยังไงพยายามกด signature เพื่อปิดเกมแต่คุณโอเว่นยังขึ้นมาได้นะตอนนี้กลับมาจับเคียวแล้วยังไงคู่นี้ยังไงขอฟาดไป2ที3ที4ที5ทียังไงเมื่อกี้ที่เกือบจะโดนเกี่ยวแล้วฮะแต่ยังรอดมาได้ครับคุณลีโอพยายามจะหาจังหวะฟาดนะตอนนี้กลายว่าคุณโอเว่นแดงแล้วแต่ยังปิดเกมไม่ได้นะคุณลีโอโดนดึงไปอีกแล้วครับยังไงชุดใหญ่แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าคุณลีโอยังปิดเกมไม่ได้ฮะกลายเป็นว่าเลือดจะแดงพอๆกันแล้วโดน uppercut ไปอีกทีโหคุณโอเว่นนี่มันสุดยอดจริงๆนะฮะยังไงครับจับอาวุธแล้วเรียบร้อย signature ไปหนึ่งทีหลุดไหมหลุดไหมยังไม่หลุดนะฮะโอ้แต่ว่าโดนดึงออกไปอีกแล้วกลายว่าเลือดแดงพอๆกันแล้วครับตอนนี้ทั้งคู่ยังไงคุณโอเว่นคุณลีโอยังไงขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ตอนนี้มือเปล่าซัดกันที่ขอบสนามแล้วยังไงยังขึ้นมาได้แต่ว่าคุณโอเว่นจับอาวุธปืนได้ก่อนคุณลีโอยังหาจังหวะไม่ได้กด signature ทีไม่โดนฮะยังไงคู่นี้มันสุดยอดจริงๆนะฮะโอ้ ยังไงคุณลีโอเรียบร้อยครับโดนคุณโอเว่น signature ไปอีกทียังไงโดนปามุมแรงอีกทียังไม่ได้นะยังหาจังหวะเล่นอยู่คุณลีโอขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้แต่ตอนนี้มือเปล่าและโดนคุณโอเว่นปิดไปเรียบร้อยนะฮะโอ้โหเอาแล้วครับคุณโอเว่นเก็บไป2แล้วคู่นี้ยังไงคุณการเอ้ยเรียกคุณการแล้วคนชื่อคุณขนมนะแต่มันย่อมาการเรียกการเฉยเลยเรียกคุณขนมนะคุณขนมพยายามจะหาจังหวะเล่นแต่คุณไว้ขอดึงไปหนึ่งทีตอนนี้ยังไงคุณขนมต่อยรัวๆเลยฮะตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นนะฮะตอนนี้หาจังหวะเล่นยังไงตอนนี้กลายว่าเลือดส้มนะฮะกับเลือดเหลืองแล้วคุณไว้โดนรัวๆตอนนี้คุณขนมไม่มีอาวุธฮะตอนนี้พยายามจะมือเปล่าเจ็บอาวุธได้แล้ว uppercut ไปหนึ่งทีเอ้ยไม่ใช่กด signature ไปหนึ่งทีไม่โดนฮะยังไงไปเล่นที่ขอบสนามแล้วตอนนี้แต่คุณไว้บอกขอไม่เล่นข้างบนดีกว่าแต่โดนคุณขนมซ้ำไปที่ขอบสนามแล้วดึงลงไปเรียบร้อยนะฮะคุณไว้หมดสิทธิ์เล่นแล้วนะครับเรียบร้อย shutdown ไปนะฮะอันนี้คู่คุณแบ็คกับคุณเดอร์นะฮะตอนนี้คุณเดอร์ต้องเก็บให้ได้นะฮะอีก2คนเพื่อจะให้ทีมสีแดงมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดนะครับตอนนี้คุณแบ็กกับคุณเดอร์ยังไงตอนนี้ทีมสีน้ำเงินเหลือ3คุณเดอร์ทีมสีแดงเหลือแค่2ฮะคุณเดอร์พยายามจะปิดเกมคุณแบ็กได้ไหมฮะตอนนี้คุณแบ็กเขาเป็นสายปาอาวุธนะฮะชอบปาอาวุธทิ้งแล้วไปต่อยด้วยมือเปล่าฮะยังไงคุณแบ็กจับ cannon แล้วพยายามจะ combo กด signature ไปหนึ่งทีคุณเดอร์บอกมาเล่นที่ขอบสนามไหมขอดึงลงมาหน่อยคุณแบ็กบอกไม่เล่นนะฮะปาโคงไปหนึ่งทีตอนนี้คุณแบ็กมือเปล่าอีกแล้วกลับมาจับหอกอีกทีแล้วปาอาวุธอีกทีนึงกลายว่าคุณเดอร์ตอนนี้เลือดแดงแล้วฮะถือโคงอีกทีหนึ่งปาอาวุธไหมปาอาวุธอีกแล้วนะคุณเดอร์ไอ้คุณแบ็คฮะโอ้โหเล่นมือเปล่าอย่างเดียวหาจังหวะเล่นแล้วเข้าไปเตะด้วยมือเปล่าแล้วจับหอกมาขว้างอาวุธไปอีกทีโอ้โห นี่มันสายอะไรกันครับไม่เคยเห็นสไตล์การเล่นแบบนี้มาก่อนนะคุณแบ็คเล่นด้วยการปาอาวุธนะฮะไม่ใช้อาวุธนะฮะโอ้สายปาอาวุธจริงๆเล่นด้วยมือเปล่าอาจจะเป็นเซียนมือเปล่านะฮะโอ้คุณเดอร์กด signature ไปอีกทีไม่โดนนะแต่คุณแบ็คเรียบร้อยยังไงโอ้คุณเดอร์กะจะปิดเกมเลยเมื่อกี้แต่คุณแบ็คคว้างอาวุธอีกแล้วถือมุมแมลงและปาและต่อยด้วยมือเปล่าตอนนี้คุณเดอร์หาจังหวะเล่นไม่ได้เลยฮะไม่เคยเจอคนเล่นสไตล์นี้มาก่อนจับจังหวะยากมากฮะและเรียบร้อยฮะโดน signature ด้วยมือเปล่าเรียบร้อยโอ้โห combo ที่สวยมากๆเลยฮะโอ้โหคุณแบ็คสุดยอดนะผู้เล่นมือเปล่าของเรานะฮะสไตล์การขว้างอาวุธของเขาไม่เหมือนใครจริงๆนะโอ้แล้วกับสไตล์ของเขาไม่เหมือนใครนะฮะคนที่ปาอาวุธนะฮะสายปาอาวุธฮะเล่นออนไลน์ใช่ครับคุณจีฮะเล่นออนไลน์นะเกมนี้เกมออนไลน์นะฮะเอาละฮะกลับมาคู่นี้ยังไงคุณรัชโยธินบอกเคยเจอคุณแบ็คมาแล้วรอบที่แล้วยังรำคาญเหมือนเดิมยังไงคุณแบ็คคุณรัชโยธินบอกว่าไปเล่นที่อื่นนะฮะเริ่มจับทางได้แล้วนะฮะคุณเนเน่ยังหาจังหวะดึงออกไปที่ขอบสนามแล้วคุณฤทธิ์ยังไงไม่มีอาวุธตอนนี้ uppercut ขึ้นมาจับอาวุธได้แล้วถือกาต้าพยายามจะหาจังหวะเล่นตอนนี้ยังไงฟันมันไม่โดนฮะตอนนี้กด dodge ไป dodge มาเรียบร้อยครับขอดึงไปหนึ่งทีคุณเนเน่แต่ว่าสุดท้ายยังทำ combo ไม่ได้ครับตอนนี้กลับมาดักอยู่บนขอบสนามครับคุณฤทธิ์ขึ้นมาได้แต่โดนคุณเนเน่ปัดออกไปที่ขอบสนามอีกแล้วยังไงครับตอนนี้ดักที่ขอบสนามอีกแล้วโอ้โหคุณฤทธิ์ยังหาจังหวะขึ้นมาไม่ได้เลยขึ้นมาได้ขอตีไปอีก2ทีแต่ยังหาจังหวะไม่ได้เรียบร้อยครับตอนนี้โอ้โหคุณฤทธิ์บอกขอชุดใหญ่ไปเลยฮะรำคาญนะคุณเนเน่ดักไม่ให้ขึ้นสักทีฮะคุณฤทธิ์บอกขึ้นมาได้แล้วก็ลงไปเรียบร้อยฮะคุณเนเน่ยังไงตอนนี้คุณเนเน่พยายามจะหาจังหวะนะครับตอนนี้ยังจับวุ้นไม่ได้คุณเซนขอเปิดไปก่อน2ฮิตบอกเลยเมื่อกี้คุณรัชโยธินเก็บไป6นะฮะ บอกเลยทำเอาทีมสีแดงได้เปรียบสุดๆเลยฮะตอนนี้ทีมสีน้ำเงินเหลือแค่6คนเท่านั้นแต่ทีมสีแดงเหลืออีก11คนนะ โอ้โหตอนนี้คุณเนเน่ยังหาจังหวะเล่นไม่ได้ฮะคุณเนเน่ยังไงขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาแล้วยังไงขอฟาดคุณเซนไปหนึ่งทีตอนนี้คุณเนเน่เลือดจะแดงแล้วนะฮะคุณเนเน่เลือดจะแดงแล้วยังไงตอนนี้คุณเซนยังหาจังหวะอยู่ตอนนี้ขอเกี่ยวไปหนึ่งทีครับคุณเนเน่ยังไงไปเล่นที่ขอบสนามแล้วคุณเซนปิดไปเลยไหมยังเกาะขึ้นมาได้ฮะยังไม่ได้เรียบร้อยขอฟาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณเนเน่ไม่มีอาวุธแล้วกลับขึ้นมาจากอาวุธเปลี่ยนเป็นหอกฮะคุณเซนตอนนี้ไม่มีอาวุธคว้าอาวุธไปเรียบร้อย uppercut ด้วยมือเปล่าปิดคุณเนเน่ไปเรียบร้อยนะฮะเอาละครับกลับมาที่คู่นี้คุณเอนะฮะคุณเอยังไงตอนนี้ยังไงเรียบร้อยครับคุณเอโดนเปิดไปก่อนนะโดยคุณฟินขอ combo รัวๆเลยครับตอนนี้คุณเองจับอาวุธไม่ได้จับอาวุธได้แล้วครับตอนนี้ใครจะได้ first blood ให้กับทีมของตัวเองตอนนี้เรียบร้อยคุณฟินคว้าอาวุธไปและโดนคุณเอ signature ไปหนึ่งทีสองทีไม่โดนนะฮะตอนนี้คุณฟินจับหอกได้แล้วพยายามจะหาจังหวะเล่นคุณเอ signature อีกแล้วนะฮะตอนนี้คว้าอาวุธไปแล้วครับคุณฟิน uppercut ด้วยมือเปล่าและ combo ชุดใหญ่ที่กลางอากาศนะตอนนี้แต่คุณฟินยังไงเข้าไปอีกแล้วแต่คุณเอกด signature อีกแล้วไม่โดนนะฮะเรียบร้อยครับตอนนี้ยังหาจังหวะเล่นแต่ว่ากลายเป็นว่าคุณเอตอนนี้เลือดเหลือน้อยกว่านะฮะเรียบร้อยกด signature อีกแล้วไม่โดนแต่คุณฟินขอส่วนที่ signature ดึงออกไปที่ขอบสนามยังไงไปเล่นที่ขอบสนามอีกแล้วยังไงแต่ขึ้นมาได้ครับไม่เอาครับคุณฟินคว้าอาวุธไปยังไงตอนนี้ถือกำอยู่ปากำไปแล้ว uppercut เลยไหม uppercut ไม่โดนนะคุณฟินเอาแต่ขอเตะไปหนึ่งทีตอนนี้กลายว่าคุณเอเลือดแดงแล้วคุณฟินหอกทิ่มไปเรียบร้อยปิดเกมเลยไหมเรียบร้อยคุณเอกด signature อีกแล้วไม่โดนฮะยังไงคู่นี้ยังไงเรียบร้อยฮะ signature ไป หลุดไหมยังไม่หลุดนะฮะโอ้โหเลือดแดงแล้วแต่ว่าโดนระเบิดไหมโอ้โหเกือบไปแล้วโดนเตะออกไปอีกทีหนึ่งยังไงคุณฟินปาวุธเลยยังไงครับตอนนี้กลายว่าคุณเอคือไงเพิ่งกลับมาเล่นหรือเปล่าฮะตอนนี้เรียบร้อยฮะโอ้โห first blood ตกไปของทีมสีน้ำเงินนะฮะเอาละฮะตอนนี้คุณไฮออนมัมเล่นดีนะฮะผมจำได้เมื่อวานมาแล้วกด emote ไปหนึ่งทีทักทายกันแต่โดนคุณฟินทักทายด้วยการต่อยไปหนึ่งหมัดแล้วขว้างอาวุธไปนะเอาละครับคุณไฮออนมัมตอนนี้ยังหาจังหวะไม่ได้ฮะตอนนี้เรียบร้อยโดนคุณฟินต่อยรัวๆเลยฮะตอนนี้ต่อยรัวๆเลยฮะกะจะจับปิดเกมเลยแต่ยังไม่โดนนะเอาละครับคุณฟินตอนนี้เลือดแดงมากแล้วยังไงโดนขว้างอาวุธไปหนึ่งทีตอนนี้มือเปล่าครับคุณไฮตอนนี้มือเปล่าทั้งคู่แต่โดนคุณฟิน combo ได้เหนือกว่านะโอ้โหเกือบจะปิดเกมไปแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหคุณไอออนมัมบอกไปเล่นที่ขอบสนามขอกระทืบลงไปปิดคุณฟินไปได้นะฮะของนะฮะยังไงคุณแบ็คมาอีกแล้ว step เดิมฮะปาระเบิดก่อนเลยเปิดนะแล้วยังไงตอนนี้ถือ cannon แล้วไม่ได้ใช้หรอกฮะดูท่าแล้วคุณแบ็คขว้างทิ้งอีกแล้วนะฮะตอนนี้เข้าไปเตะด้วยมือเปล่ายืนแบบโอ้โหนี่มันยามกันชัดๆนะคุณแบ็คเล่นสไตล์แบบยอไก่สุดๆเลยฮะตอนนี้ยังไงครับจับหอกแล้วขว้างอีกแล้วนะฮะตอนนี้คุณพับเลือดแดงแล้วแต่คุณแบ็คก็เริ่มเหลืองแล้วอย่างกันยังไงครับตอนนี้คุณแบ็คจะปิดเกมคุณพับไปได้ไหมฮะฝีมือล้วนๆนะฮะเข้าให้ทันพอครับถูกต้องครับขอบคุณมากฮะขอบคุณมากนะฮะใครที่เข้ามาช่วยตอบในช่องไลฟ์ครับบางทีผมโฟกัสในเกมผมไม่ได้ดูช่องแชทนะฮะใครที่มีความรู้หรือมีความเข้าใจในเกมสามารถตอบแทนได้นะฮะให้ความรู้แก่คนที่มาชมนะฮะขอบคุณมากนะฮะเพราะว่าบางทีผมมองไม่ทันนะฮะขอบคุณมากนะฮะยังไงผมโฟกัสในเกมก่อนนะฮะโอเค เอาละฮะตอนนี้กลับมาที่เกมฮะ ตอนนี้คุณแบ็คพยายามจะหาจังหวะเล่นอยู่นะฮะยังไงครับคู่นี้เรียบร้อยฮะคุณแบ็คเกือบจะหลุดแล้วตอนนี้คุณแบ็คกลายเป็นว่าเลือดแดงแล้วยังไงโอ้โหเหมือนจะปิดเกมง่ายๆแต่ยังไม่ง่ายนะคุณแบ็คยังไงต้องเอาจริงไหมยังขว้างอาวุธอยู่ถือระเบิดแล้วขว้างระเบิดไปคุณแบ็คบอกไม่เล่นด้วยนะฮะขว้างอาวุธไปตอนนี้คุณแบ็คเรียบร้อยฮะโอ้คุณพับก๊อตบอกว่ารำคาญนะเล่น step เดิมเขารู้หมดแล้วนะฮะตอนนี้นะเข้าไปกระทืบเลยฮะเมื่อกี้หนึ่งทีแล้วยังไงคุณ GGM ลงไปเล่นที่ขอบสนามแล้วยังไงคุณเซนเรียบร้อยโดน uppercut ไปหนึ่งทีฮะบอกเลยคุณ GGM เนี่ยเป็นหน้าเดิมแล้วเป็นผู้เล่นที่เก่งนะฮะผมพูดเลยไปดูในไฮไลท์เมื่อวานได้นะฮะไฮไลท์ของวันนี้ก็คือของเมื่อวานนะผมลงไปเมื่อเช้านี้ไปดูได้นะคุณ GGM ไม่ธรรมดาครับเป็นผู้เล่นระดับสูงเหมือนกันฮะเล่นดีนะฮะผมบอกเลยเรียบร้อยฮะตอนนี้กลายว่าคุณเซนเลือดแดงนะฮะเรียบร้อยฮะรอบนี้จะได้เห็น Zero to Die ไหมฮะยังไงครับคุณ GGM คุณ GGM ปิดเกมไปได้อย่างนี้เลยฮะเพราะยังไม่โดน damage นะตอนนี้ยังไงปิดเลยไหมยังไงฮะตอนนี้คุณเซนพยายามจะขึ้นมาแล้วเปลี่ยนตำแหน่งกันเฉยเลยฮะตอนนี้คุณเซนรอดักอยู่ข้างบนขึ้นมาสิขึ้นมาแล้วไงคุณ GGM เรียบร้อย uppercut ปิดเกมไปเฉยเลยฮะเอาละครับคุณสีแดงเนี่ยเหลือเพียง2คนฮะก็คือคุณฮาร์ดี้กับคุณ GGM แล้วมาเจอคุณสมิธซะด้วยยังไงฮะรอบนี้คุณ GGM แพ้ทางคุณสมิธอยู่พอสมควรนะฮะเพราะยังไม่สามารถปราบคุณสมิธได้ และไม่รอดนะฮะโอ้ไม่ได้พูดอะไรเลยฮะเรียบร้อยฮะรอบนี้ทีมสีน้ำเงินตึงจัดของจริงนะฮะแม้กระทั่งคุณ GGM ยังเอาคุณสมิธไม่ลงฮะและยังไงครับตอนนี้คุณฮาร์ดิสเรียบร้อยฮะยังไงปากำโดนแล้วโดนไหมยังไงไม่โดนฮะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยมาขอแทงหนึ่งทีฮะตอนนี้เลือดพอๆกันแต่คุณสมิธขอ combo รัวๆเลยฮะยังไงฮะคุณสมิธเรียบร้อยฮะปาดอีกหนึ่งทีคุณปาดอีกสองทีไม่ได้เล่นแล้วฮะเรียบร้อยฮะ GG เลยฮะโอ้โหจบแบบงงๆเลยฮะยังไงขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะกด signature ไปไม่โดนฮะปามุมแรงก็ยังไม่โดนนะตอนนี้คุณ SBX โดนต่อยด้วยหมัดเปล่าฮะแล้วจับธนูมาได้แล้วแล้วกด signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงเกือบหลุดไปแล้วฮะแต่ว่าเลือดแดงแล้วฮะคุณ SBX ตอนนี้กด signature อีกทีนึงครับยังไม่โดนนะเรียบร้อยครับคุณมิดยังไงปิดเกมเลยไหมยังไงคุณมิดคว้างอาวุธไปและยังขึ้นมาได้และถีบลงไปเฉยเลยฮะคุณมานาเนะเมื่อกี้ทำผลงานไว้ดีมากฮะเก็บไปหลายคนแม้กระทั่งคุณ GGM ก็ยังสู้คุณมานาเนะไม่ได้ฮะแต่รอบนี้มาเอาคืนนะฮะเพราะว่ารอบที่แล้วมานาเนะเก็บคุณ GGM ซะแบบไม่ได้ทำ damage เลยนะฮะน้อยมากบอกเลยจากเลือดเต็มๆนะฮะรอบนี้คุณมานาเนะเอาจริงนะฮะบอกเลยยังไงฮะตอนนี้เข้าโซนแล้วฮะเข้าร่างทองแล้วยังไงคนแต่คุณ GGM บอกขอแล้วฮะตอนนี้กำลังเข้ามือนะฮะยังไงครับคุณ GGM พยายามจะเข้า hammer ฟาดฮะแต่คุณมานาเนะยังปาดไม่โดนนะตอนนี้ขอฟาดไปอีกฮิตหนึ่งยังไงครับเรียบร้อยคุณมานาเนะสวนกันไปคนละฮิต2ฮิตตอนนี้กลายว่าคุณ GGM เลือดลดเยอะกว่าและคุณ GGM งัดขึ้นไปอีกหนึ่งทีแต่ว่าคุณมานาเนะปาอาวุธและ combo ไปอีกหนึ่งฮิตแล้วคุณ GM งัดขึ้นไปอีกแล้วฮะยังไงฮะเรียบร้อยรอดักอยู่แล้วปาดไปอีกหนึ่งทีแต่คุณมานาเนะสวนด้วย signature ยังไงตอนนี้คุณ GGM เลือดแดงกว่าด้วยยังไงครับตอนนี้คุณมานาเนะโดนปาดไปอีกหนึ่งทีแล้วยังไงกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะรอดักอยู่ที่ขอบสนามไหมแต่ว่าไม่โดนนะแล้วยังไงคุณมานาเนะเรียบร้อยครับคุณ GM ปาดไปอีกหนึ่งทีคุณมานาเนะยังไงขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะแต่ตอนนี้คว้างอาวุธไปหนึ่งทีแล้วเก็บอาวุธมาใหม่แล้วยังไงตอนนี้เรียบร้อยขอปาอาวุธอีกหนึ่งทีตอนนี้เลือดแดงมาพอกันใครพลาดก่อนไม่รอดแน่นอนกด GGM กด signature ไปแล้วไม่โดนแล้วคุณมานาเนะปาดออกไปเลยฮะเอ็มนะฮะเก็บคุณสมิธไปได้กลับมาที่คุณ SBX นะฮะรอบนี้คุณ GGM อาจจะชนะได้แต่ถ้าไปเจอคุณมานาเนะน่าจะยากนะฮะตอนนี้ยังไงครับคุณ SBX พยายามจะหาจังหวะเล่นถือกาตาของเขานะฮะตอนนี้ยังไงคุณ GGM ถือธนูครับพยายามจะหาจังหวะเรียบร้อยครับขอต่อไป2ทีแล้วกด signature ไปทียังไม่โดนนะคุณ SBX พยายามจะหาจังหวะอยู่ครับตอนนี้เรียบร้อยครับคนโดนยิงไปทีอีก2ทีครับคุณ SBX บอกขอเปลี่ยนอาวุธแล้วกันคว้างอาวุธไป1ทีเรียบร้อยฮะโอ้หลบ SBX เมื่อกี้ปาหัวใจปากำแล้วปิดเกมไปเฉยเลยฮะโอ้พากไม่ทันเลยฮะคู่นี้เร็วจัดเลยฮะด้วยฝันร้ายมือใหม่ฮะเอาแล้วกลับมาคู่นี้อีกแล้วนะฮะ รอบนี้คุณ GGM จะแก้มือได้ไหมฮะเจอคุณมันนาเนะไม่เคยชนะเลยฮะรอบนี้ยังไงฮะเรามารอลุ้นกันฮะเชียร์คุณ GGM กันหน่อยไหมฮะคุณมันนาเนะตึงมากเลยฮะตอนนี้รัวๆเลยฮะแต่ว่าคุณ GGM เลือดเหลือน้อยกว่าอีกแล้วนะตอนนี้พยายามจะเข้าไปทำ damage นะตอนนี้ถืออาวุธเดียวกันถือหมัดทั้งคู่แต่คุณ GGM ขอต่อยไปอีกหมัดยังไง uppercut ไปอีกทีไม่โดนคว้าอาวุธไปฮะแล้วต่อยไปอีกหมัดตอนนี้กลายว่าเลือดพอกันอีกแล้วฮะยังไงตอนนี้ขอต่อยไปอีก2หมัดแล้วกด signature ไปไม่โดนฮะโดนคุณมานาเนะเสย uppercut ไปหนึ่งทีแล้วกด signature แต่ว่าโดนจับไม่โดนฮะ signature อีกแล้วแล้วปิดเกมไปเลยไหมโอ้โหเลือดแดงแล้วยังปิดไม่ได้ฮะคุณ GGM ยังไงขอเชียร์คุณ GGM อยู่ฮะตอนนี้ยังไงคุณมานาเนะจะรอดไหมฮะโอ้โหคุณ GGM ขอแค่จังหวะเดียวเท่านั้นตอนนี้คุณมานาเนะมาถือหอกแล้วเรียบร้อยปิดเกมไปเลยไหมโอ้ uppercut GG ฮะโอ้โห